สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเร็วสวัสด,สสดีสวัสดีครับอะไรอย่างนี้ค่ะฮะโอ,อ๋อันนั้นหนึ่งหนึ่งช้องโหเป็นมารีนน้ำเต้าพี่น้องฮุ้น่ะ

ไปไอบาปบปไยอย่ามาสิไปไปเด้อายอืมยุงทองแม่เขามาใหม่ที่ะดังอย่าซอ้อ ไปไปนุกตาเมกน้อยเขากระนังคุณเด้อพี่น้องเด้อเมกน้อยเอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเพยกก็ดอกไม้เนี่ยโยกก็ดอกไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกหล่าลูกคืนเจ็บแล้วอู้เจ็บเจ็บ Chết, chết, chết. chết tiếp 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 sống tiếp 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 con. tiếp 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 hả tiếp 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 ขั้นแขวขนาดเลยน้องเมฆนี่ยขั้นแขวขนาดเลยเนาะอันนี้นี่เหดตาตีเหดตาตีเอกเพื่นเพนเพื่นเนเพื่นเหตตาหิบฮิบชะดกเพื่นเพื่อนอือเนาเล่นเล่นนี่แหละพนายามไปเล่นกันไ่เท่าเพื่อนอีก็เอาเอาอากาศห้อนนะลิไม่อยากไว นะกูให้นั่งได้ท้องน้องนั่งหันแนวมาปูให้น้องไปเอากระสอบเด้อปูกระสอบให้นั่งงงเพิินก็ะไรอัดประตูหัวได้เทาก้อยเลี้ยวบึงไงได้ท้อง Ơn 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 lục lèo lục chó ngắt qua tu hú à nóng bay lên à à nhé đi <laughs> à cha é à cha é cha é ui ui nè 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 mấy thầu cái giọt hang ở đây giọt lan เอาอะไรยางไปเลยยางเลาะอีกแหละยางเลาะอ,อีกแหละฝนน้องเมฆก็ยังบ่ได้เมื่ออะไรพี่น้องเลยต้องท้ากีโลวันที่รอเออคนขับส่งได้นะนางนางขับน้องได้ละขับส่งส่งคนนะได้แล้วได้แล้วได้ได้แล้ว,ลว,อลวโอเคแล้วอารมณ์ก้อนแหล,ละฮะระวังจากศรไปหลบก,กันยังบ่ แน่แน่นั่งมือน้องซะบึงตีนน้องเด้อเอากรให้น้องครับที่าปคนจะขี่โหลดขี่น้องเอ้ยเลี่ยวมาพี่ไขประตูออกแล้วนักนะะ่อยะขี่โหลดอยู่ในหันจะน้อยหนึ่งเด้อนั่งไปไขประตูลูกจับกันเต้นน้องแม่งยิ้มนิ่มนิ่มดีใจได้ทีโหลดเบอ้อ ดีใจได้ขี่รถวะอ่าได้ใจได้ขี่รถออกอีกเลยให้ออกอีกก็มานั่งน่องยันน่องตกเออท้อแล้วท้ออะไรล่ะมานั่งน่องไว้น่องที่ทกอ่าดีใจพุ่นพุ่นพุ่นขี่รถเลาะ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 เล่นนเออเฟินเฟิ้นเห็นว่าไฟแล้วเขาในแคบด้วท้องเออ กันขี่รถแถวนี้ขี่อยู่ในซอยเด้อพี่น้องอขี่อยู่ในซอยขี่โลดในซอยป้าหญ้าเาขึ้นพี่น้องเลยหาไล่หลายเลยมันหุม่มกุกแผ่บารมีกำลังขึ้นพี่น้องเอ้าเขาขีา่รถเลาะเดาน้องลงุงเดินฟ้าเขาขี่รถ ปที่เป็นจะขี่ได้ไหมเด็กจะขี่รถฮะมาเบิ่งจืดๆไอติมเมื่อไรไอติมนะไอติมยำบ่เมื่อไรเราไปกินหนังโค้ดเออเราไปกินน้ำไผ่น้ำมบถม้อนเบ่อยากอยากเอาอยากคือบ่กินน้ำเหลาป๊าดมะมะเฟ็ตมะแข่งเขาพี่น้องนุองกลมๆแบบนี้เห็นบ่เนี่ ให้น้องลุงขีงนน่น้ำแน่ฮะแม่ตาเมฆดีใจได้ขี่เนีดีใจได้ขี่รถละดีใจเมฆน้อยว่าดีใจเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออโอเคนั่งได้บ่คอยได้ครับได้ <c ười> <c ười> ได เมฆก,ก็ไปไปคนว่าแห้งหมักเนาะอีตาเมฆเนาะตื้นใจนั่งท้องเล้พนังขี่เลยเด็กๆมว่วนได้พี่น้องเด้อให้กับเจ้าขี่นานๆทีก็บอกว่ากันเนาะจ้ามันก็มันเป็นความสุขของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยออกลูกาลาเนี่ยลายป่มียุ่งบ่เนี่ยนั่น หญ้ามันท่วมนอนนั้นทองริมลิมแถวนี่แหละทองเี่อแถวนี่แหละทองอยู่ว่างๆพากันเมื่อยขี่รถเล่นเลยเมื่อยขี่รถเล่นแล้วก็เฮ็ดเวียกบ่ะเนี่ยุ่นเสียงเด็กน้อยเจ้าเจ้าเจียวเจียู่เล่นโอ๊กหมักย่อเนี่ยเด้งมันใก่เนี่ยทองกันบอกนะะมันเป็นหมากตัวนี้เนาะเหมากว่าหมากมันกินได้ไหมกินได้อย่าไรเนาะ กินสมกันยังได้บ่เออเขาเอามาดองได้นี่นี่นี่บลกอะเล่นนี่หอยบยบหมดนะลองดูลกหนาเอาอนมันม่วงบ่ะนะเอาไว้เอาไว้ได้ไปเหยียบมาได้ฮะยามันเอาไว้เลยเออเอาไว้ห่มเอาไว้ห่มโมเป็นหมากยามันไม่ได้ห่ม เออทองหยกเข้องย่างเก็บขึ้นมาท้องเลยน้องทองกับหมูคนเด็กพี่น้องโหอีหล่ากันดุอะไรเฮ็ดซอยน้องทองเหรอมันอยากมาเล่นนั่นเหเฮ็ดแล้วะนะจังขี่รถเล่นก็ได้เด้อเรีนมาไปซื้อเบียร์ได้เหรอได้เพราะอะไรเออเอาลังหน่อยไปเดินซื้อขวานหนึ่งเด้อเออขวานใช้เงินเราขวานอยู่ราคามัน ลบออกมาโผล่โผล่โ่หมูเห็ดน้ำเลยเมื่อยบัวทองเอาพอแล้วยังบเมื่อยได้เนาะคอยเด้อคอยเด้อมันสิแน่แน่แน่คอยได้ทรงเลยวันนี้เอามาติดเลยเนาะหยาเหนีย้เนาะขึ้นไวยเนาะ bếp nữa này ừ, Đủ đẹp đẹp thì nó cũng đẹp đẹp, ổng cả ca nha mở lên lấy Khỏi đó gì ăn, nó cốc này nát hóa này này nó mất còn là cũng mẹ ơi <laughs> เมื่อไอคีรถขี่เล่นก็มาหาเห็ดเวียกเห็ดงานอานานเดียไปซื้อเบีย้์มาป้าไปขายเขาเส้นไปเลยดิเขาซื้อน้ำเขาเส้นน้ำทั้งเงินเส้นเงินซื้อเด้อพี่น้องห่านกันห่านกัเขามาห้องซื้อบางมือเขากับไปหาถ่ายคลิปถ่ายยังเขากับบล็อกระวังเด้อท้องเด้อน้ำได้ระวังได้เอ่อหนานั่นระวังเด้อลูกอีลานี่ซื้อลิ้นบล็กแก้วนั่น มแม่ผู้คนเน,น,นื้นอน่ะบะมาซื้อยาสูบนะบะแมนมาพอแกว้วคนหฮอห่มได้ในนี้น,นะห่มคนมาผักมาเศร้าเนาะพี่น้องเพื่อนเท่าแคมทางเลยเทาไห้มันมีห่มอยู่คันเท่า,ทามีห่มอยู่แล้วมันจีรดถาล่างมันก็สช่ได้ห่มได้เงาเรื่องของเรื่องฮเออคอยได้เท่าไงมันสึก เอาออกให้มั็นมดด้วยนี่ใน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 กุ๊กนี่แล้วลูกด้วยเอออะไรไลยกระดอเนาะอืมโหน่หนาแท้หนาว่าเบาบางไปแล้วบานี้เบาบางไปแล้ว ไอ้นัดเพิ่นสิล่างสวยล่างบวงอยู่ทั้งในพื่อนๆเพิ่นกันเจินปีดอ้าคลิปนี้กับบุมียังไลา์ได้พี่น้องเด้อยามเมืองแรงกันลาไปก่อนเด้อคลิปนี้พวกกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องสุกูสุขคน